สวัสดีครับ ชาว Bangkok Auto Salon ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่อู่นี่เลย Luxury and Offroad นะครับ ที่ต้องมาอู่นี้เพราะอะไรบอกก่อนเพราะว่าในงาน Bangkok Auto Salon 2024 นะครับ ผมได้เจอกับรถคันหนึ่งที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆนะแต่ละคนให้ความสนใจแล้วก็เรียกว่าถ่ายรูปเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ เราก็เลยต้องตามมาดู ถ้าใครคุ้นๆนะในงานจะเห็นกับ Benz G400D สีชมพู ชุดแต่ง Brabus เราเลยตามมาดูที่อู่เลยว่าอู่นี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูคันจริงใกล้ๆเผื่อใครในงานเนี่ยยังดูไม่จุใจเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้ คันนี้แต่งยังไงบ้างและในอู่นี้เขารับทำอะไรบ้าง แอบกระซิบก่อนอู่เนี้ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ ถามเขามานะเขาเพิ่งเปิด ต้นเดือนมิถุนาซึ่งเรียกว่าอู่เนี่ยเปิดไม่ถึงเดือนก็เอารถเนี่ยเข้าไปโชว์ในงานเราเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไป เดี๋ยวเริ่มจากคันแรกคันนี้เลยที่ผมบอกนะครับที่ว่าหลายคนเนี่ยได้เห็นไปแล้วในงาน Bangkok Auto Salon 2024 นะครับคันนี้ก็คือ Benz G400D นะครับผมจากที่สอบถามมานะเขาคันนี้ก็ได้ใส่เป็นชุดแต่ง Brabus คือจริงๆคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะแต่ว่าด้วยสีต่างๆเนี่ยเขาใส่ชุดแต่งเพิ่มทำสีใหม่เป็นสีชมพูนะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรดช่วงล่างยกสูงขึ้นมานะครับนี่เลยบอกง่ายๆเลยว่าตามสไตล์ชื่ออู่ของเขาเลยนะครับก็คือ Luxury and Off-Road ครับ Luxury ก็เรียกว่าเรียบหรูแล้วก็กับรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าอัปเกรดช่วงล่างเสริมสมรรถนะนะครับทำให้เราสามารถเอารถสุดหรูของเราเนี่ยลุยไปได้กับทุกที่เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันดีกว่าสีเริ่มจากสีก่อนผมว่าอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะที่คนให้ความสนใจกันเพราะว่าสีเนี้ย เอาจริงๆแล้วนะผู้หญิงก็ชอบแต่ส่วนตัวผมเป็นผู้ชายเนี่ยสีนี้ขับแล้วดูก็ดูเด่นดีนะ ดึงดูดสาวๆได้แล้วก็มีการตกแต่งด้วยขอบตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นคาร์บอนเข้ามานะครับชุดแต่งก็ใส่เป็น Brabus นะครับผมหลักๆเลยคันนี้คือยกสูงนะครับเราจะเห็นได้ว่าล้อเนี่ยช่วงโช้คของเขาต่างๆเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานะครับเพราะเขามีการอัปเกรดในชุดช่วงล่างนะครับซึ่งจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับผม เห็นนะคือรถเนี่ยสวยอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ ต้องทำอะไรมากนะครับเพราะว่าพื้นฐานรถดูดีอยู่แล้วนะครับผมนี่ดูรอบๆซึ่งสมมุติใครเนี่ยที่มีรุ่นนี้นะฮะและอยากจะตกแต่งเป็นแนวนี้คือสามารถติดต่อที่นี่เลยเขาจัดให้คุณมาเป็นสภาพแบบนี้ได้เลยหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมข้างหลังตรงนี้เขาก็เป็นคาร์บอนนะฮะ อ๋อตรงนี้เขาเป็นคาร์บอนเลย เดี๋ยวเราขอยัดคอนิดนึงนะครับผม คืออู่เขาเนี่ย luxury ใช่ไหมครับพวกเบนซ์หรือว่ายี่ห้อต่างๆนะครับสามารถเข้ามา service ตกแต่งอัปเกรดเรียกว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ซ่อม service ต่างๆหรือว่าจะเป็นชนหนักชนเบาทำได้หมดนะครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ของอู่เขานะครับนี่หันมาดูที่คันนี้ นอกจากทำภายนอกแล้วเขาทำภายในด้วยเดี๋ยวพามาดูภายในหน่อยดีกว่าว่าการที่เขาสไตล์แบบว่าผู้ใหญ่หรูๆเนี่ยเขาตกแต่งภายในกันยังไง นี่ ปึ๊บ ไปละ ให้มันไปค่อยๆไปช้านี่อันนี้อ๋อเขาทำภายในใหม่ โห อันนี้คือหรูเลยนะ รถข้างนอกเนี่ยดูขรึมๆ แต่ว่าภายในข้างในเนี่ยเป็นสีส้มแล้วก็ตัดด้วยกับหนังสีดำซึ่งสมมุติอะใครที่มี รถอะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะที่สามารถคิดว่าอยากจะมาทำอัปเกรดภายในเนี่ยสามารถมาทำที่นี่ได้นะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าสามารถเลือกก็ได้แบบไหน คุณอยากได้วัสดุแบบไหน คุณอยากได้ดีไซน์แบบไหน คุณสามารถอัปเกรดภายในที่นี่ได้ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยมีรถตู้ที่อยากจะเอาไว้ใช้ในการ เดินทางต่างๆนะครับ แล้วอยากจะอัปเกรดให้มันดูแบบน่านั่งยิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เท่มาก มาเมื่อกี้เราดูมุมคนนั่งไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูมุมคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้าบ้างว่าเป็นไง โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าจากที่สัมผัสอะพื้นผิวเขาดูดีเลยนะ มันดูเรียบดูแบบสบายสบายลื่นมือมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นภายใน เห็นไหม พอมันมีสีส้มเข้ามาตัดอะผมทำให้มันรู้สึกว่ามันมีความดูซิ่งๆมากขึ้นนะ มันทำให้ดู น่านั่งมากขึ้นดูอยากขับมากขึ้นนะ เออโหแต่เท่เลยนะครับผมมาแล้วอีกหนึ่งคัน อันนี้ที่เขาอยากจะโชว์ให้เราดูนะครับ ก็คือคันนี้เลย ถ้าหลายคนเนี่ยที่เป็นสาวกของ Mercedes-Benz นะครับ ก็คงต้องรู้จัก Maybach นี่ซึ่งที่นี่ถ้าใครมี Mercedes-Benz อยู่แล้วอยากจะทำให้เป็น Maybach นะครับ ที่นี่เขาก็ทำให้ได้นะ อย่างนี้คือตัวอย่างเลยนะ นี่คือตัวอย่างของคันนี้เลย และอีกอย่างที่บอกครับที่นี่เขาจะเน้นภายในด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า ปึ๊บนี่ขออนุญาตเปิดนิดนึงนี่เห็นไหมอันนี้เขาก็เรียกว่าทำภายในใหม่ คันนี้พื้นผิวอะจะไม่เหมือนกับคันนั้นนะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าเราอยากได้ภายในแบบไหน อยากได้พื้นผิวของรถเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถสั่งเขาได้เลย เขาจัดให้ได้นะครับผมเชื่อว่าในไทยหลาย ๆ คนน่ะที่ขับรถสไตล์ Mercedes-Benz หรือว่ารถ Luxury นะครับมีหลายคนที่เขาอยากจะตกแต่งแต่แบบเฮ้ยทำยังไงให้ภายนอกดูไม่ซิ่งไม่ดูวัยรุ่นมากไปแล้วดูดีขึ้นนะครับผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับอู่ในสไตล์นี้นะที่เรามาอัปเกรดภายในและภายนอกแบบพอประมาณนะครับผมให้พอหล่อๆรับสาวได้สบาย และอย่างที่บอกนะครับตามสไตล์ของชื่ออู่เขาเลย Luxury and Off-Road นะครับไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นอะไรนะครับ ที่นี่สามารถ service ให้คุณได้นะครับ คุณอยากได้อะไหล่ต่างๆ อยากได้อะไหล่แต่งยังไงอัปเกรดยังไงนะผมเชื่อว่าที่นี่สามารถจัดให้คุณได้ยังไงอ่ะเราลองเข้ามาคุยก่อนดีกว่าว่า เฮ้ยผมมีรถรุ่นนี้อ่ะผมอยากให้มันออกมาเป็นสไตล์นี้ใส่ชุดแต่งแบบนี้หรือเฮ้ยผมอยากได้ให้มันเป็น Brabus แบบคันสีชมพูที่นี่เขาก็จัดให้ได้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยแนะนำให้เข้ามาทำกันเพราะว่าอู่เนี้ยเป็นอู่น้องใหม่เลยนะครับผมที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับผมแต่ละคันที่เขาทำเนี่ยก็โอ้โหเท่มากนะครับผมยังไงใครที่สนใจนะครับการขับรถสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือรถ luxury นะครับ service ต่างๆ ซ่อมหนักซ่อมเบานะครับผมมาที่นี่ได้นะครับรับรองว่ารถของคุณนะครับจะหล่อออกมาเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาว Bangkok Auto Salon ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ